เวลา เก้านาฬิกานะครับ กับวันที่เมฆเต็มท้องฟ้านะครับ พระอาทิตย์อยู่ตรงนี้ นี่นะครับ หลังคาโรงซ่อมสร้างเนี่ย เราจะใช้แผง สองร้อยแปดสิบ วัตต์มือสองนะครับ ซันเทค หกสตริ เอ่อ หกสตริง แต่ละสตริงเนี่ย หกแผ่นอนุกรมนะครับ ทั้งหมด สามสิบหก แผ่น เราก็จะต่อเป็นไฟ ดี ซี นะครับ ที่หกแผ่นอนุกรมนะครับ ถ้าเกิดใครดูคลิปคลิปก่อนๆนะครับ ไปดูได้ว่าต่อยังไง พอหกแผ่นอนุกรมก็จะได้ไฟ สองร้อย กว่าโวลต์นะครับ เข้าปลั๊กไฟปกติเนี่ยนะครับ แล้วก็ทำสัญลักษณ์ถ้าด้าน L เราก็จะใส่เป็นบวกนะครับ โค้ดสีแดงอย่างเงี้ยเป็น ดี ซี อย่างนี้คือ ดี ซี นะครับ เราก็จะมาใช้กับตู้เชื่อม อินเวอร์เตอร์ เครื่องกรองน้ำนะครับ เราก็ใช้สามารถต่อ switching แปลงไฟจาก สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ดี ซี แปลงเป็น สิบสอง หรือ ยี่สิบสี่ สำหรับปั๊มได้เลยนะครับ เครื่องกรองน้ำฝน เปิดนะครับ ไฟ ดี ซี เข้าไป อันนี้เราก็จะเชื่อมเหล็กงานเบาๆนะครับ เพราะว่าเนื่องเนื่องจากแดดไม่ค่อยมีจะเป็นการเชื่อมแต้มจุดนะครับ นี่ขนาดวันนี้ที่ไม่มีแดดนะฮะ ปรับไว้อยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบแปด อันนี้รอยเชื่อมนะครับ เนื่องจากที่นี่คนสวนไม่ได้เป็นช่างเชื่อมนะครับ เอาเข้าที่พอได้ย้ำอีกทีนะครับ พระอาทิตย์อยู่ในนี้นะครับ อยู่ในเมฆฝน กับงานบ้านสวนสบายๆ ดี ซี ทั้งสวน อันนี้ก็เป็นเตาขดลวดไฟฟ้านะครับ ใช้ไฟ ดี ซี เหมือนกัน เสร็จเรียบร้อยครับ เก้าโมงทำงานได้เรียบร้อย